ไอสามหนึ่งสองหนึ่งศูนย์ศูนย์งามงามปเปนลอยเรือว่ะน้ำขึ้นบนเรืออะไรไม่เห็นมั้ถาพูดดีเลยนะเนี่ยถ้าเฟรมขนาดนี้นี่ปริตี้เหอะไม่ต้องบรรลานละปรินตีไปเลย uh film uh, generation but uh. the colors keep changing and i've seen huge fishes maybe a dolphin that's great hmm, that's clear spending some time with your old sister hi <coughs> <coughs> you're not old say how does sophia know the way to Lacuna? tools probably there might be. Yeah, it's a great sheep! It does its, it's job. Saved my life often enough. I like the bird on it. It's a griffin. Half-lion, half half so you're half right. It was my coat of arms. Courage and cunning, that's me. Our coat of arms is a tree. It's a good crest too. Strength, stability, wisdom. That's all us. Come, come on, Millet. He's funny. He looks like a bear. Hey. Hey. hey, the terrible siblings of the storm. Hey. It looks like someone has a question. How do you know the way to Lacuna? The sea is so big. Easy. Sirens. They know all the routes. What? Where are they? Can I see one? <laughs> They're pretty shy, you know. That's why I also <laughs> use to tools I? and maps. You know, it's very technical, but I'm clever, so. Oh. <laughs> กูยิ่งทำไมคอมันเริ่มมีนี <str icken> ่คืนวะปีกูอ่ะ or I throw you overboard I'm not joking มาก็ให้เกิดการเซฟเกิดขึ้นครับรู้จักตรงเรืออันนี้จะมีทุกที่ everywhere How can there be so much water because เดี๋ยวเราเซฟเสร็จแล้วเดี๋ยวลองมาดูสินค้ากันนะครับ เป็น CPU i3 คลิปนี้ก็จะเทสเร็วหน่อยเพราะว่าไม่รับประทานอาหารประกันจากแอว้ถึง2568เลยนะธันวาเนี่ยจากนั้นให้เราลงมาข้างล่างเหรอค่อยลงมานะอะ

อซีสัญญาจากทะเลเช็คอื่นๆคลิมอัพ Yes อ่ะปิ้นไปแรมอัพน้องชายเตรียมเลดดีจังเลย Yes we're here we k yeah. oh, l i e n a i c a p a i n Derun and I say we're going south the compass says so so you all listen to the compass our great leader the compass เป็นหัวหที่ยิ่งใหญ่เป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ อ้าวีเด็กก็หยุดคุยแล้วเราต้องทำอะไรเ่ยโอ้หนุ่มมากภาพนุ่มมากบอกเลยว่าเพลิ <Hey. S 1> นเฮนะ่ใส่นมอะไรนะใส่นมเอมันก็เลยเหมือนอ่าการดื่มกาแฟที่ใส่นมมันจะดิ่งใหญ่ขนาอย่างย่อมมีปัญหามาลองดูนา <laughs> <laughs> ลองบั <laughs> งคับมันดู โอ้ไม่กอมันได้ความรู้สึกเหมือนถือเงาว so เป็นไงบ้าง it's amazing มันน่าตื่นเต้น it's to see you feel it's นั่นคือความรู้สึกจากทะเลอิสระ thank you ขอบคุณ for taking us ขอบคุณนะพวกเราขอบคุณนะนอตเธอ ปกติเขาไม่เป็นแบบนั้นนะเขาเงาทะลุแอบลึกๆโอ้โหัวมิเซียมิเซียมิเซียเด็กน้อยเรียกโทษนะอุณหภูมิ CPU ดีครับเอ่อห้สิองศาอินทจร์ครับเพียง7จ็ด สบายๆเลยเ็17เอ่ 10, 7, อะโหลดอยู่99เรฮ้ยเกอเาะไอแด์แล้ววะเร็วจัง,ง s <S อะเร็ว่กนะล้วคุณ่าโอมันเหมือนกันในฝันฉันเลย <Thank you. S 1> ขอบคุณไม่ว่าที่ไหนเราจะ <Island S 2> หา,าด้วยกัน,กน <Yes. S 2> ไอแอลน,นี่ขอเลย ใช่รู้มันไม่สำคัญถ้าฉันตายไมนอย่างนั้นนักบุวอดินบอกฉันว่าฉันจะต้องตายไม่พระเจ้าฮิวโกฉันขอโทษมันจะไม่เกิดขึ้นอย่าเสียใจไปเลยฉันมีความสุขที่อยู่ที่นี่เรือนี้เยี่ยมยอดและฉันชอบโซเฟียฉันชอบอานแมทเขาจะ แม้ว่าคุณจะไม่ค่อยชอบอเขาโทษน,นะอยากด้วยนหน่อยเกี่ยวกับแผนที่จะเข้ามาสู่ดินแดนเร็วๆนี้ฉันต้องการ<ะ>ให้ช่วยมาดูหน่อยดิยว <พอ S 1> ่าคุณพร้อมได้เลยฉันมีความสุขที่มีคุณอยู่ที่นี่เซฟอ่าเดี๋ยวเราไปรับประทานอาหารกันนะครับเซฟไปเท่านี้ก็อยู่บนเรือเหมือนเดิม คลิปนี้เร็วหน่อยนะผมไปทานอาหารดูเกาะไปก่อนละกันนะ่ะนะเกาะนั่นอนะ่ะเดี๋ยวผมไปวิ่งไปตรงใกล้ๆอ๋อมันขึ้นกล่องไม่ได้เ้ยโอ้ขึ้นกล่องไม่ได้อะไรวะเนี่ยไงดีภาพภาพนี้ละกันนี่เป็นเป็นร้อยอย่างงี้สวยมีเชือกบนเรือให้เห็นหน่อยนึงหนึ่ง,งเอ้ยมันโยกเรือมันโยกเอ้ยเรือมันโยกเอ้ยหนึ่งสองแชะ โอเคเป็นเสร็จสิ้เรียบร้อยนะครับไปดูตัว CPU กันมันเซฟแล้วอย่างน้อยก็ไม่ต้องมาคุยฉากเดิมโคตรเร็วว่า EP นี้เทส11นาทีแต่ว่า CPU มันแน่นอนอยู่แล้วครับใช้ดีมีประกัน CPU ถึกในบรรดาอุปกรณนะ์ผมยกความถึกให้ CPU เลยนี่เลขนะครับเดี๋ยวจะทำการลงขายนะหลังจาก ถ่ายลงถ่ายรูปอะไรให้สวยงามแล้วก็ลงที่เว็บไซต์ kingcorrelation com นะครับตอนนี้ก็ชัดดาวก่อนไปองทัพเดินด้วยเดินด้วยเท้าแต่ว่าต้องมีอาหารเปิดไฟแปะเครื่องดับแล้วไหนดูซิว่าสวยขนาดไหน น้อง i3 12100มีคลิปหนึ่งพูดผิดด้วยพูดเป็น12400ต้องขออภัยนะครับแ้ะส่วนคลิปที่อะไรอ่ะเออเป็นบอร์ดเข้าที่ใส่บอร์ดนี้ก็เป็นนะแต่ไม่รู้แล้วว่าเป็นเพราะอะไรมันเป็นเหมือนกันด้วยก็คือถ้าใช้ m 2เป็นที่ Windows ชัวร์เลยบินโดวผมเนี่ยแหละพอผมเปลี่ยน w ินโดว์ก็เข้าเกมได้เลยสบาย มันมีคลิปหนึ่งที่เข้าเข้าเกมได้ไปได้ไลา์ได้ผับจีได้แต่เขา้าอัพแพคเทลไม่ได้สุดท้ายผมเปลี่ยนมิน o โดเข้าได้เลยเป็นมินโดผมแน่เลยดีนะครับ i3 สามหนึ่งสองหนึ่งนี่คือ b a ร์ n u m มเบอยู่ตรงนี้ s ี r ร่เนมเบอรอยู่ตรงนี้ พอเอาสองอันมารวมกันนะครับจะออกมาเป็น serial number จาก a d w a e นะครับออกมาเป็น serial number แล้วไปใส่ที่ a d w a e ที่ผมใส่ให้ดูเมื่อกี้ก็จะขึ้นประกันเลยง่ายมากสวยทั้งหน้าทั้งหลังสวยงามเลยเ็เรียบร้อยเสร็จแล้วเดี๋ยวไปถ่ายรูปลงขายโอเคครับปิดไปได้ ขอบคุณที่สนับสนุนิ้งครอ p ทุกทางครับคลิปนี้สวัสดีครับ